คลิปนี้ที่ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ ที่ตัดผม นี่ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ที่ตัดผมตัวเองไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้ามันออกแนวทื่อๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งข้างหน้าแบบนี้ อือฮึ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ข้างหน้า ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ที่เป็นข้างหน้านะคะ อู้แดดแรงมาก แดดร้อนมากเลยค่ะทุกคน ตอนเที่ยงวันนะคะ เราก็จะได้ข้างหน้าประมาณนี้ แล้วกิกกี้ทำยังไงคะ ก็หมุนสิคะ ชวิต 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 ชวิตค่ะทุกคน ชวิตค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ โอ้ my god ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย Oh my god ตัดออกไปแล้ว เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ จะสไลด์ไหม ก็ออกแนวสไลด์อยู่นะคะทุกคน คือไม่ได้ตรงดิ่งก็คือมีโค้งลงมานะคะ เดี๋ยวเอาผมลงมา นี่ นะคะ มีความยาวเข้าหน้านะคะ นี่คือด้านข้าง เออ ก็คือสไลด์ให้อยู่นะคะทุกคน นิดนึงนะคะ ดูฝั่งคันนี้ ก็มีความแบบเออ สไลด์ลงมาอยู่นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะวิธีตัดผมของกิกกี้ง่ายใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เค เค ดี กิกกี้แดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ จะมาแชร์แบ่งปันสูตร ต่างๆ ดูแลเส้นผมตัดผมอะไรเงี้ยด้วยตัวเอง เพราะว่าอยู่ต่างแดนงกและประหยัดค่ะ